ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox อีกแล้วจ้า เย้เย้ยินดีต้อนรับสู่นครดาราของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมีไหนนะ มีน้องๆมาเล่นกับพี่ด้วยอะค่ะ มีน้องๆมาเล่นกับพี่อะค่ะ ยังไม่มีใครเข้ามาสักคน <laughs> เดี๋ยวรอไปก่อน เข้าเกมก่อนละกัน วันนี้เห็นมีข่าวอัปเดต อัปเดตใหม่ล่าสุด ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง
แมปนะจ๊ะ
อู้ชุดไทยละสิ ใช่ไหมมันจะมีอัปเดต เดี๋ยวขอดูก่อนนะ แป๊บแป๊บเดี๋ยวมา สวยจ้า อุ๊ยสาวเกาหลีก็ใจ อะอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ อันนี้ชุดอะไรเนี่ย อันนี้ชุดอะไรเนี่ย ผสมกันมั่วไปหมดเลยกันคนเนี้ย แต่ก็ให้ห้าดาวอะ ตอนนี้เราจะแต่งตัวแบบตามตามสไตล์ของเราอีก ขอบคุณสโนว์ที่แชร์ให้นะคะ ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่าฮุล่าล่าล่าเฮ เอ รีว่ามายังรีว่ามายัง รออยู่รออยู่เหงาเหงา ไม่มีคนคุยด้วย ขอชุดก่อน กระตุกกระตุก น้ำตาลหวานเหรอ เครื่องเทศ ฉัน ฉันจะเป็นสาวอินเดีย อินตาลเดีย เดี๋ยวไปใส่หัวก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งค่อยว่ากัน ทำไมเขาไม่มีเครื่องประดับอินเดียเลย ผ้าสาหรี เราขอเป็นสีแดงแล้วกัน นี่น่าจะใช่ ใช่ใช่ใช่อันนี้แหละ เอาสีอะไรดี เล่นด้วยเล่นเลยมาเข้ามาเข้ามา เข้ามาห้องห้องที่มีพวกพี่อ่ะ สาลี โอเค ขอดูไหล่ นี่ต้องเป็นสีทอง อ่าได้แล้วได้แล้ว ใช่เหรอ จบแล้ว หมดเวลา มาเป็นคนแรกเลยว่ะ ยังไม่เสร็จเลยนะเนี่ย อุ้ยได้ที่หนึ่งเฉย
ใช่หรอ
คนไปไหนหมดนะ เฮ้ย เดี๋ยวขอย้ายเราก่อน รอให้เสร็จ อ่ะรอประกวดรอประกวด